สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับผม เต๋าตกติดลูกใสนะครับห้าหุ่นครึ่งนะครับผมตัวนี้ตาสวยๆนะครับผมไส้ในไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผม นะครับ ดูนะครับเม็ดนี้เม็ดงานนะครับผม นะฮะ เนี่ยครับเม็ดงานนะครับสวยๆนะครับผม ผมจะให้วัดดวงไปสามเม็ดนะครับผม การใช้งานนะครับเขย่าแรงเป็นวัดดวงนะครับผมแต่ถ้าลอยๆกอๆนะครับจะยืนนะครับผม อันนี้แรงนะครับผมอ่าเปิดนี้ผมอยากได้ยืนห้านะครับเม็ดนี้เม็ดงานนะครับผมแล้วก็พลิกอย่างนี้นะครับเปลี่ยนลูกเอานะครับผม ยกลอยๆนะครับ นะครับเสียงเพราะๆยืนห้านะครับผม เปิดนี้อยากยืนหกนะครับ นะครับ ยืนฝั่งนี้นะครับผม นะฮะยืนหกนะครับผม เขย่าเสียงเพราะๆกอๆนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับผม อ่าเปิดนี้เราอยากยืนหกอีกทีนะครับผม นะฮะไปสองเม็ดนะครับเม็ดหนึ่งยืนนะครับ อยากยืนสี่นะครับผมเราก็สลับนะครับเม็ดนี้เป็นสี่เม็ดนี้เป็นหกนะครับ ก็ฝึกฝนพลิกแพลงนะครับผมการนำไปใช้นะครับผม ถ้าฝึกฝนมันก็จะเล่นง่ายนะครับ นะครับ ยืนสี่นะครับหกสองไปนะครับผม เปิดนี้เราอยากยืนห้านะครับผมนะฮะ มีห้าเม็ดหนึ่งนะครับผม จะออกค่อนข้างสูงนะครับถ้ามีห้านะฮะหกหกห้า เม็ดนี้เม็ดงานนะครับ ยืนห้าทีนะครับผม นะฮะสามห้าหก ยืนห้านะครับ ห้าสามสาม เราเปลี่ยนจุดฝั่งก็ได้นะครับผมจานวัดดวงฝาวัดดวงนะครับผม เปิดนี้เรายืนสามนะครับผม นะฮะยืนสาม ยืนสาม อ่าอันนี้แรงนะครับหลุดนะครับผมเม็ดนี้เม็ดงาน ถ้าแรงเป็นวัดดวงนะครับอ่าเดี๋ยวผมเขย่าแรงให้ดูนะครับนะฮะแรง นะครับ แรงได้นะครับยืนได้ นะครับ อ่าเราจะยืนสี่นะครับ นะฮะสามสี่เอี่ยวนะครับผม ก็ลูกค้า อยู่ที่การฝึกฝนนะครับอุปกรณ์เป็นตัวช่วยนะครับผมหลักๆเลยนะครับผม ดูหน้าเสื่อ นะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณครับ